สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะมีความสุขจังเลย วันนี้มีความสุขมากๆค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะพี่วีนั่งทำระบบใหม่ นั่งทำธุรกิจตัวใหม่ของพี่วีเป็นระบบ จิกลิงค่ะทุกคนค่ะตื่นเต้นมากเตื่นเต้นมาก อะไรก็แล้วแต่ที่เราบอกกับตัวเองว่าฉันเรียนรู้ได้ฉันพัฒนาได้ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณจะมีการศึกษาสูงขนาดไหน แต่ถ้าเกิดใจของคุณมัน สู้แล้วก็ใจของคุณจะเอา มันทำได้ค่ะ พี่วีนึกถึงบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จที่เขาอายุเยอะๆ อย่างลุง เค เอฟ ซี หรืออย่างคนที่เขาเรียกอะไรอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งเขาลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีก พี่วีนำพวกเขาทั้งหลายมาเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าเราอายุยังน้อยอยู่ฮะพี่วียังบอกว่าตัวเองอายุยังน้อยอยู่ ฉันเรียนรู้ได้ ฉันพัฒนาได้ แล้วก็ชื่นชมตัวเองตลอดเวลาทุกคนค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องมีเลยนะ เกี่ยวกับการเป็นสายเสกหรือการเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออยากจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองและเอาบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จนะคะมาเป็นต้นแบบของเราและเอาพวกเขานะคะมาเป็นแรงผลักดันให้กับเราและคุณรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจใหม่ของพี่วีซึ่งมันดีมากๆเลยวันนี้นะจะออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะ เป็นธุรกิจ พี่วีเองนอกจากจะทำ ที เอส ดับเบิลยู เป็นหุ้นส่วน ที เอส ดับเบิลยู กับครูสิตาแล้วพี่วียังมีธุรกิจที่อ่าเป็นใน ที เอส ดับเบิลยู ก็จะมีร้านทองใช่ไหมคะทุกคนค่ะและก็อีกอันนึงนะก็คือเป็นธุรกิจที่ นามบัตรจิกลิงค่ะนามบัตรดิจิตอลซึ่งหลายๆคนแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลาย นักธุรกิจทั่วไปนักธุรกิจที่ออนไลน์ทั้งหลายคุณต้องรู้เรื่องนี้เลยว่าธุรกิจ ของคุณจะขยายเติบโตได้กับโลกออนไลน์สมัยนี้คุณต้องมีตัวช่วยอย่างจิกลิงค่ะเพราะว่าจิกลิงจะช่วยให้คุณ ทำ เปิดกว้างขึ้นเพราะว่าบางสื่อโซเชียลเขาจะให้คุณส่งไลน์ส่งลิงก์ไปแค่ลิงก์เดียวติดลิงก์อย่างอย่าง TikTok เนี่ยเพราะว่า TikTok คนสร้างตัวตนได้ง่ายแต่ถ้าเกิดคุณใส่แค่ลิงก์เดียวคนก็จะตามหาแต่คุณอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดคุณมีจิกลิงก์และคุณมีนามบัตรสร้างนามบัตรของคุณให้มันดูสวยให้มันดูดีและคนคลิกเข้าไปมันมีตัวตนของคุณเลยมันจะดีมากๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหน หรือว่านักธุรกิจท่านไหนที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จและอยากมีคนติดตามเยอะๆ อยากมีการขายเปิดการขายเยอะๆ จิกลิงคือตัวช่วยค่ะ และจิกลิงของพี่วีนะคะ มันสามารถสร้างรายได้ได้ด้วย นอกจากเราจะเอาสินค้าของเราของคุณหรือของใครที่เป็นเจ้าของจิกลิงเนี่ยค่ะ คุณสร้างโปรไฟล์ของคุณ สร้างเพจของคุณหรือคุณสร้างเขาเรียกอะไรอ่ะหน้า หน้านำบัตรของคุณแล้ว คุณยังสามารถสร้างเงินกับจิกลิงได้ด้วย เพราะว่าเรามีการขายให้เรียบร้อย หากมีคนสนใจคุณก็แค่คลิกเข้าไปจ่ายแค่ห้าร้อยบาทค่ะทุกคนค่ะห้าร้อยบาทจากการ ซื้อจิกลิง หนึ่งเดือน สามารถผ่อนชำระได้เจ็ดเดือนก็คือคุณได้อ่า lifestyle lifetime ก็คือตลอดชีพของคุณเลย มันดีมากๆ และบอกตัวเองว่าคุ้มโคตรคุ้มเลยค่ะ เพราะว่าจิกลิงนี้จะอยู่กับเราเหมือนกับ YouTube เหมือนกับ TikTok เหมือนกับ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาจะสร้างเงินให้เราเป็นตลอดชีพของเรา คนที่มองเห็นในจิกลิงของเรา คุณก็จะได้เงินทันทีถ้าหากเขามีการซื้อขาย และอีกอย่างคุณสามารถเอา เว็บไซต์หรือ เพจของคุณใส่ไปในจิกลิงเขาสามารถทำการขายได้เลย ซึ่งมันดีมากๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์ทุกคนค่ะ ที่คุณกำลังมองหา ฐานพื้นฐานของการ สร้าง รายได้ในช่วงนี้ และที่สำคัญอย่าบอกบอกเลยว่ามันง่ายมากขนาดพี่วีค่ะ พี่วียังไม่เคยทำอะไร พี่วียังนั่งงมงมงมทำและมีความสุขกับการทำจิกลิงเพราะว่าอะไรมันนึกถึงว่าเฮ้ยถ้าคนทำได้ดูรู้เรื่องนี้ คุณจะประสบความสำเร็จและจิกลิงสามารถสร้างรายได้นอกจากจะได้ค่าคอมมิชชั่นห้าร้อยบาทจากบริษัทแล้วตอนหนึ่งคนหนึ่ง user นะคะ คุณยังสามารถสร้างได้ดาวหนึ่งดาวก็คือหนึ่งบาทหนึ่งดาวก็คือหนึ่งบาท ถ้าสมมุติ user ของคุณเขาสามารถสร้างรายได้เขาสร้างของเขาเหมือนกัน และคุณจะได้ทั้งหมดเจ็ดชั้นค่ะหนึ่งบาทเจ็ดชั้น และถ้าเกิดมีการ ใช้เป็นล้านล้านคน คุณก็ได้เงินเป็นล้านล้านโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่สร้างจิกลิงของคุณ และมีคนสั่งซื้อในระบบ สั่งซื้อใน ธุรกิจที่จิกลิงในนามบัตรของคุณ เขาสามารถเอาไปสร้างของเขาสร้างได้เยอะเท่าที่คุณจะทำได้ สามารถใส่รีวิวของคุณ ใส่เชื่อมโยงไปกับ Facebook TikTok Facebook หรือ Instagram หรือทุกสื่อของคุณที่คุณทำอยู่ คุณสามารถเอาใส่ได้เลย มันง่ายมากและ บอกเลยว่าไม่มีอะไร สายที่จะเริ่มการเรียนรู้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าโลกออนไลน์เพิ่งเริ่มเข้ามาและมันจะอยู่กับเราเป็นร้อยๆปี เริ่มตอนนี้เริ่มตอนไหนมันก็สำเร็จค่ะ ถ้าใจเราบอกว่าเราทำได้ มันก็สำเร็จได้ง่าย ๆค่ะ บอกเลยว่าลุง เค เอฟ ซี เขายังมีคนแก่สร้างขึ้นมา แต่เรายังเด็กอยู่บอกเลยว่าเรายังเด็กอยู่ เราเรียนรู้ได้และอีกอย่างหนึ่งเราเรียนกฎรู้ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล และเราสามารถรู้ทางลัดนี้ มันยิ่งเรียนเรายิ่งมีความสุขมันมันบอกเลยว่า คนที่ขายของเดี๋ยวบอกก่อนนะจิกลิงอีกอันหนึ่งคือ คนที่ขายของอาหาร พวกที่เขาขายของอาหารหรือพวกที่ ขายเสื้อผ้าขาย อะไรที่เครื่องสำอางหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณขายอยู่ทุกวันนี้ค่ะ คุณสามารถเอามาสร้างใส่ในจิกลิงของคุณ และ วางแค่ลิงก์เดียวของคุณ ที่หน้า Facebook TikTok หรือว่า YouTube หรือว่า Instagram หรือที่ไหนก็ได้ คุณ ลูกค้าของคุณเขาสามารถตามเห็นธุรกิจของคุณทั้งหมดเลย หยุดหมดเวลาที่จะต้องจ่ายแค่ เบอร์โทรศัพท์หรือแค่นามบัตรธรรมดา มีจิกลิงก์แค่คลิกเดียวตามหาทุก อย่างในตัวของคุณ และธุรกิจของคุณก็จะขยายไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับถ้าหากใครอยากจะเจออยากจะเห็นแป๊บเดียวไม่นานค่ะ เดี๋ยวพี่วีจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าจิกลิงก์ของพี่วีมันดียังไง และมันสร้างรายได้ให้เรายังไงค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ